อยากจะชวนมาเต้นรำทำครัว ไม่ต้องกลัวมาเข้าครัวด้วยกัน อยากจะชวนมาเต้นรำสักวัน อยู่ด้วยกันมาเต้นรำทำครัว
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เด็กๆกลับมาพบกับคุณครูซันนี่อีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เรามีกิจกรรมที่สนุกๆอีกหนึ่งอย่างนะคะ คือแซนด์วิชแสนอร่อยนั่นเอง เด็กๆพร้อมที่จะทำหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทำพร้อมกันเลยค่ะ
โทรไปถามจะดีกว่าเพื่อจะลืมไปนัดใคร
เรามาเตรียมวัตถุดิบและส่วนประกอบการทำแซนด์วิชกันก่อนนะคะ ขนมปังแผ่น ชีส ส่วนไส้ข้างในของแซนด์วิช เด็กๆสามารถใส่แฮม โบโลน่า ไข่ดาว ปูอัด หรือหมูหยองก็ได้ค่ะ เด็กๆสามารถเพิ่มรสชาติได้จากการเติมซอส ไม่ว่าจะเป็นซอสมะเขือเทศ ซอสพริก หรือมายองเนสค่ะ เด็กๆคนไหนอยากจะเติมผักลงไปก็สามารถเติมได้ มะเขือเทศ ผักกาดหอม หรือหอมหัวใหญ่ก็ได้นะคะ เครื่องทำแซนด์วิช ถ้าเด็กๆไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ค่ะ ก่อนที่จะลงมือทำ อย่าลืมล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ เมื่อเด็กๆเตรียมส่วนผสมเรียบร้อยแล้ว เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรก เด็กๆนำขนมปังหนึ่งแผ่น วางลงบนจาน จากนั้นให้เด็กๆใส่ไส้ที่เด็กๆชอบ ลงไปบนขนมปังที่เด็กๆได้วางไว้เลยค่ะ
อยากจะชวนมาเต้นรำสักวัน อยู่ด้วยกันมาเต้นรำทำครัว อยากจะชวนมาเต้นรำทำครัว ไม่ต้องกลัวมาเข้าครัวด้วยกัน อยากจะชวน
เมื่อเด็กๆใส่ไส้เรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆนำชีสหนึ่งแผ่น วางลงไป แล้วตามด้วยซอสที่เด็กๆชอบได้เลยค่ะ เด็กสามารถใส่ผักเพิ่มเติมไปได้เลยนะคะ จากนั้นเด็กๆนำขนมปังหนึ่งแผ่นวางประกบไว้ด้านบนได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่สอง เด็กๆเอาขนมปังที่เราทำไส้เสร็จเรียบร้อยแล้ว วางลงบนเครื่องทำแซนด์วิช จากนั้นปิดฝาลง แล้วก็เปิดสวิตช์ได้เลยค่ะ รอประมาณสามนาที
ก็คงรอรอแต่เธอให้รีบมา กินกับเธอจะดีกว่า อาจจะดีที่หัวใจ เพลงก็มีอะไรก็ดีแต่เธอยังไม่มา
เมื่อครบสามนาทีแล้ว เด็กๆเปิดฝาออก แต่เด็กๆต้องระวังด้วยนะคะ เพราะเครื่องมันจะร้อน ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะ จากนั้นนำแซนด์วิชวางจัดใส่จานได้เลยจ้า
กลัวมาเข้าครัวด้วยกัน อยากจะชวนมา
แทนแทนแทน แซนด์วิชของคุณครูสนิเสร็จแล้ว ของเด็กๆล่ะคะ เสร็จหรือยัง ลองชิมกันดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง
อื้อหือกลิ่นหอมจังเลยค่ะเด็กๆ เห็นแล้วเนี่ยเป็นยังไงคะเด็กๆ วิธีทำของครูซานียากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมทำนะคะที่บ้านนะ แล้วส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูซานีด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะคุณครูซานีขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะบ๊ายบาย
โทรไปถามจะดีกว่าเพื่อจะลืมไปนัดใคร เพลงก็มีอะไรก็ดีแต่เธอยังไม่มา ปลาก็มีจะปูก็ดีแต่เธอน่ะไปไหน เพลงก็ดังจะฟังกี่ทีก็จำจนขึ้นใจ แล้วเธอไปไหนไปกับใครถึงตอนนี้ยังไม่มา อยากจะชวนมาเต้นรำ